สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่โรสพาแซ่บคือเก่าค่ะ มาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตำถั่วค่ะ ตำถั่วแล้วก็ปิ้งปลาดุกนาค่ะ เมนู ง่ายๆแต่แซ่บมากค่ะ กินง่ายบ่พี่น้องอืม อืม ดอกกระเจียว อืม มากินแซ่บๆนำกันนะคะ ดอกกระเจียวร้าน ส้มตำ เอามาฝาก อืม อืม แค่นี้ก็เลิศแล้วพี่น้อง อืม เข้าเฮีย เข้ากันครับ อืม ปิ้งปลาดุกนา ปลาดุกหน่อย <coughs> ปลาดุกหน่อยมันยังมันได้ไง <laughs> อืม พากันได้หยังกินเนาะค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ แซ่บแซ่บ เมนูมัก อืม ผัก มันเอามาฝากหลายหลาย ค่อยๆล้างเอา เก็บใส่ไปในตู้เย็น ยามจะกินค่อยเอามาล้าง เมนูข้าวเบิดติ๊บ อืม อืม